การตั้งคำถามในยุค AI นะคะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะ ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยยิ่งมี AI ยิ่งการตั้งคำถามเนี่ยยิ่งสำคัญสำคัญสำคัญขึ้น เราน่าจะเคยได้ยินนะคะจากทางผู้เชี่ยวชาญจากสายอาชีพต่างๆ บอกว่าการตั้งคำถามที่ดีเนี่ยดียิ่งกว่าการตอบคำถามที่ถูกต้อง เพราะว่าคำถามก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาของเรา ของคนรอบข้าง การพัฒนาการเกิดนวัตกรรม ถ้ามันไม่มีคำถามดีๆ นวัตกรรมก็ไม่เกิดขึ้นหรอก เราก็จะอยู่ใน comfort zone อยู่ในที่เดิมๆ อยู่ในสิ่งที่เราคุ้นเคยใช่ไหมคะ อย่างที่ทางคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ทำไมจินตนาการถึงความสำคัญกว่าความรู้ เพราะถ้าเรามีความรู้เราจะอยู่ในกรอบความรู้เดิม แต่จินตนาการเนี่ยมันเหนือมันล้ำไปยิ่งกว่าสิ่งที่เราคิดในปัจจุบัน ซึ่งการที่เรามีจินตนาการได้เราก็ต้องมีคำถามนะคะทำไมอันนี้ถึงเกิดขึ้นทำไมไม่ทำอันนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมไม่สามารถทำอะไรได้ดีกว่านี้เนาะมันทุกอย่างนวัตกรรมทุกอย่างสิ่งใหม่ๆทุกอย่างมาจากคำถามนั่นเองค่ะ แล้วคำถามที่ดีเป็นยังไง ไม่ใช่ทุกคำถามเป็นคำถามที่โอเคนะคำถามที่ดีจะต้องมีเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างแรกเลย ต้องเป็นคำถามปลายเปิด ถ้าเราบอกใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยมันไม่ได้กระตุ้นให้เกิดความคิด ต้องเป็นปลายเปิด ให้เราลองฝึกคิดเยอะๆ เพราะว่าความคิดมันมาจากประสบการณ์ของแต่ละคนใช่ไหมคะ ประสบการณ์ของเราเนี่ยมันทำให้เราสามารถมีจินตนาการ มีคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆออกมาได้ อย่างที่สองนะคะ ขาดไม่ได้เลยคืออคติต้องเอาออกไปเลยนะ ถ้าเรามีอคติกับบางอย่าง เราจะพลาดโอกาสหลาย ๆ อย่างไป อยากจะให้ระวังไว้ เพราะบางทีเราเขาเรียกว่ามี stereotype เนาะ เรามองว่าบางอย่างเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่จริงมันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้ ดังนั้นเราก็ลด อาจจะละไม่ได้นะ ลดอย่างเดียวก่อน ลดอคติลงไปก่อนเท่าที่ทำได้นะคะ อย่างสุดท้ายนะคือการกระตุ้นค่ะ กระตุ้นให้คิดนอกกรอบ เขาต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยในหลาย ๆ สถานการณ์ทำให้เราไม่กล้าที่จะแปลก ไม่กล้าที่จะเปลี่ยน ไม่กล้าที่จะไม่เหมือนคนอื่น เราคิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเขาเรียก comfort zone เนาะดีอยู่แล้ว สังคมใกล้ ๆ เราเนี่ยเขาโอเคกับสิ่งที่เราเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปคิดใหม่ทำใหม่อะไรใหม่ๆเงี้ยเขาอาจไม่โอเคเขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เรานำเสนอสิ่งใหม่ๆพวกนั้นไปได้นะคะ ดังนั้นการตั้งคำถามเนี่ยก็คือควรจะเป็นคำถามปลายเปิด ลดอคติ ลดหรือละอคติ ถ้าละได้นี่จะดีมาก และสุดท้ายก็คือกระตุ้นให้เกิดการจินตนาการที่ออกนอกกรอบที่เราเป็น การตั้งคำถามดีๆนะคะ ไม่เฉพาะการทำงานเท่านั้น แต่การตั้งคำถามกับตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะคะ อย่างในปัจจุบันที่เราอยากไปไลฟ์โค้ชก็คือ อยากรู้ว่าศักยภาพของตัวเองเป็นยังไง อยากเพิ่มศักยภาพของตัวเอง Life Coach นะคะ core ของ Life Coach หรือว่าจุดประสงค์หลักของเขาคือถามคุณนั่นแหละ ถามคุณ ถามตัวเองนั่นแหละ ถ้าสมมติเขาเป็น Life Coach นะก็คือถามเราเนาะว่า เราเก่งอะไร เราเป็นยังไง เราอยากจะเป็นอะไร แล้วเราก็นั่งคิด Life Coach เขาไม่ได้ตอบให้เราเนาะเขาไม่ได้บอกว่า เฮ้ย หน้าตาอย่างนี้โหงวเฮ้งอย่างนี้คุณต้องเป็นอันนี้นั่นนี่ตามประสบการณ์ตาม CV ตามนู่นตามนี่ คุณต้องเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้บอกเราว่าเราจะเป็นอะไร แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาถาม ชอบอะไร งานอดิเรกเป็นยังไง มีความสุขในการทำอะไร และให้เราคิดว่า เออ พวกนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข และเขาก็จะถามว่าอนาคตคุณอยากทำยังไงล่ะ ถ้าคุณเจอปัญหา คุณจะแก้ไขปัญหาอย่างไรจากประสบการณ์ที่มี เห็นไหม Life Coach เนี่ยคือถาม ถาม ถามและถาม ถามเราและให้เราตอบเองมันเหมือนเราจ่ายเงินเพื่อให้เขามาถามเราอะดังนั้นอย่ากันนั้นเลยเราก็ตั้งคำถามกับตัวเอง อาจจะวันละเล็กวันละน้อยแล้วก็ดูว่าเราสามารถตอบคำถามของเราได้ขนาดไหน เราสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆวันได้ขนาดไหนนะ โดยการเป็น self life coach เนาะก็คือไม่ต้องไปหาคนอื่นละไม่ต้องไปจ่ายตังค์แพงๆถามตัวเองนี่แหละ ถามตัวเองตลอดว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไง อันนี้คือความสำคัญสำหรับการถามคำถามตัวเองนะคะ แล้วมาย้อนมาจุดประสงค์ว่าทำไมการตั้งคำถามถึงสำคัญมากๆเลยในยุค AI เพราะต้องบอกว่า AI เนี่ยคือสิ่งประดิษฐ์ใช่ไหมเป็นคอม เป็น 01 มันเป็นภาษาคอมคือ 0 1 0 0 1 0 0 1 อะไรเงี้ย มันไม่ใช่คน ดังนั้นเวลาเราถาม AI เนี่ย มันคือการถาม เขาจะรู้แค่บริบทในการที่เราถามไป ประโยคที่เราถามไปเท่านั้น เขาจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเคยมีประสบการณ์อะไร หรือว่าสีหน้าท่าทางของเราเวลาพูด เวลาถามคำถามนี้เป็นยังไง ไม่เหมือนเราถามคน ถ้าถามคนบางทีเราพอรู้แหละว่าเขาทำหน้าเครียดมาก มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่าง หรือว่าพอเราถามอะไรบางอย่าง มันมีจุดแบบจุด trigger แล้วแบบหน้าเปลี่ยนเลย หน้าซีดหน้าแบบโหโกรธขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเห็นมันรู้มันพอจะเดาได้ว่าเราเกิดอะไรขึ้น เราจะตอบยังไง แต่ AI เนี่ยถ้าเราอยากจะถามเขา AI ไม่รู้นะว่าเราเป็นยังไง เขาไม่รู้ว่า background เราเป็นยังไง เขาแค่เห็นว่าเราถามคำถามนี้แหละ เขาก็จะพยายามตอบแค่ไอ้สิ่งที่เราถาม ไม่มีอะไรมากกว่าสิ่งที่เราถามเลยนะคะ ดังนั้นการถาม AI เนี่ยถามแบบผิดๆ แบบงงๆ AI ก็ส่งมาแบบงงๆนะ แต่เวลาเขาเรียบเรียงอ่ะ มันดูดีมาก มันดูเหมือนมันถูกอ่ะ มันใช่ มันน่าไปใช้ต่อ แต่บางทีถามผิดมันก็ตอบผิดเนาะ ต่อมาค่ะ ถ้าสมมุติเราตั้งคำถามคลุมเครือไม่มั่นใจว่าอย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนตั้งครั้งเดียวแล้วก็ให้เขาตอบแบบกว้างๆมา ถ้าเราไม่ถามเจาะถามเจาะถามเจาะไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีปัญหาว่าสิ่งที่เขาตอบมาเนี่ย มันก็จะงง มันก็จะคลุมเครือตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นเห็นไหมว่าไม่ว่าจะเจอคำถามเพื่อพัฒนา สิ่งประดิษฐ์ องค์กร บุคลากร หรือแม้กระทั่งถามตัวเองถามตัวเองถามตัวเราทุกวันเนี่ยว่าเราจะดีขึ้นยังไง แล้วก็ถาม AI นะ ปัจจุบันมี AI เราก็เป็นเพื่อนเขาเนาะถามมันทุกวัน การคำถามเนี่ยมีความสำคัญมากๆใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เห็นไหมว่าการตั้งคำถามที่ดีนะ ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะได้คำตอบที่ดี แต่มันคือการได้เปรียบมากๆเลย สำหรับคิดใหม่ทำใหม่นะคำถามเนี่ยเอาง่ายๆเลย basic สุดก็คือถ้าถามดีมันก็ตอบดีอ่ะมันเป็นเครื่องมือมันเป็นบางอย่างที่ทำให้เราสามารถได้คำตอบที่มีคุณภาพคำตอบที่มันจรรโลงใจอ่ะคำตอบที่มันสามารถเพิ่มพูนอะไรขึ้นมาในชีวิต หรือแม้กระทั่งในโลกนี้ได้คำถามที่ดีเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิด critical thinking เพราะถ้ามันไม่มีคำถามกระตุกต่อมคิดเนี่ยเราก็ไม่คิดคิดทำไม เออใช่ไหมแต่ถ้ามีคำถามแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะ ไม่เคยคิดตรงนี้มาก่อนเลย เราก็แบบเออเอาคำถามเนี้ยมานั่งคิดเป็นอย่างนี้ได้ไหมเป็นอย่างนี้ได้ไหมนะนี่คือข้อที่ 2 ของความสำคัญของคำถาม แล้วข้อสุดท้ายนะคือคำถามเนี่ยยิ่งถ้าเราขัดเกลาคำถามของเราได้ดีขนาดไหนมันคืออาวุธของเราเลยค่ะ คำถามเราสามารถถามได้ทุกวันถามได้ทุกคนถามได้กับใครก็ได้แม้กระทั่งตัวเองดังนั้นมันคืออาวุธของเรา ยิ่งมีคำถามดีๆ เวลามีคำตอบดีๆ หรือว่าบางทีบางคนนะเฮ้ยเราถามแบบ เจ๋งมากแล้วเขารู้สึกเออคนนี้ดูฉลาดทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องนะเราแค่อยากรู้แต่เราเรียบเรียงคำถามได้ดี เหมือนหลาย ๆ คนเวลาไปสัมภาษณ์คนอื่นนะคะ สัมภาษณ์แล้วมี รู้ว่าแบบ ไปทำอะไรว่า รู้ background ของคนที่เราไปถามแล้วก็ถามแบบกระตุกเลยอะ่ะ เขาก็จะแบบเออนี่ทำการบ้านนะอันนี้ดูฉลาดดูเก่งอะไรเงี้ย นะคะก็คือจะเป็นจุดได้เปรียบของการที่เราตั้งคำถามที่ดี ให้คนมาตอบนะคะ ดังนั้นในยุคนี้นะคะ ใครที่ตั้งคำถามที่ดีคือได้เปรียบเป็นอาวุธของเราเลยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ หาได้ง่ายมาก สามารถฝึกได้ทุกวัน และในยุคของ AI อย่างเงี้ยค่ะ เราในฐานะมนุษย์เนาะ ถ้าเราอยากจะเก่งกว่า AI เราต้องถามมันให้ได้ ไม่ใช่ให้ AI เนี่ยมา lead เรา มันนำเรามาสอนเราทุกอย่างนะอย่างน้อยเราต้องถามมันให้ได้ ให้แบบชัดเจนนะคะ เพื่อเราได้คำตอบที่ดี กับทุกอย่างที่ตอบกลับมาไม่ว่าจะเป็น AI ตัวเราเอง หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ตาม แล้วคุณล่ะมาถามแล้ว วันนี้คุณมีคำถามดีๆหรือยัง ถามตัวเอง ถามเพื่อน ถามคนที่รู้จักนะคะ ถ้าใครมีไอเดียหรือคิดว่าคำถามของตัวเองเนี่ยเจ๋ง แชร์มาเลยนะคะในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่าคำถามใครเจ๋งกว่ากันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะรบกวนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะทักทายเซียหน่อย หรือถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับใครอย่าลืมแชร์ไปให้เขาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ มีคำถามมีสงสัยอะไร รวมทั้งนะคะ ถ้าใครอยากแชร์คำถามกระตุก คอมเมนต์มาได้เลยในคอมเมนต์ของคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ